4 เรื่องนี้ถ้าชาวลัคนาราศีกันย์ทำได้ใน2เดือนนี้ จะอยู่รอดปลอดภัยสำเร็จและรวยมาก สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อาจารย์เกรทเทวาครับ มีเรื่องอยากจะมาฝากบอกกับชาวลัคนาราศีกันย์ครับ เพราะช่วงเวลานี้ครับจะมีดาวพุธโคจรปะทะเลยนะครับกับดาวราหูเต็มๆครับตั้งแต่วันที่3มีนาคมครับถึงวันที่7พฤษภาคมร่วมๆ2เดือนได้นะครับและดาวพุธเป็นดาวประจำตัวเราด้วยนะครับนั้นเราก็เลยเป็นเจ้าภาพหลักในงานนี้เลยก็ว่าได้นะครับ และก็มีช่วงเวลาที่จะต้อง save ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดอีกจังหวะหนึ่งนะครับก็คือ27มีนาครับถึงวันที่15เมษายนคือหลังสงกรานต์ครับดาวพุธดาวประจำตัวเราพักถอยหลังเดินวิปริตเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องเข้าโหมด save สุดๆเลยนะครับ save เรื่องอะไรบ้างเนี่ยไปเริ่มที่ข้อแรกเลยครับ ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวเราเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวเรานี่แหละนะครับ อารมณ์เราความคิดเราสุขภาพเราก่อนเลยนะถ้าเป็นเรื่องสุขภาพมีเกณฑ์ก็ไปตรวจสุขภาพก่อนก็ได้นะครับหรือดูแลสุขภาพไม่เครียดจนเกินไปอาหารทานให้มีประโยชน์นะครับของมึนเมาอะไรเงี้ยต้องงดนะครับ ออกกำลังกายเยอะๆก็จะช่วยได้ทานให้ตรงเวลาอะไรแบบนี้นะครับมีสติจะทำอะไรไม่ใช่ประมาทเลินเล่ออันนี้จะโดนได้เจอเรื่องไม่ดีได้นะครับอารมณ์แปรปรวนอีกโอ้โหขึ้นขึ้นลงลงโดยเฉพาะช่วง27มีนาถึง15เมษาควบคุมอารมณ์ครับนิ่งๆเข้าไว้อดทนเข้าไว้นะครับเราจะได้ผ่านได้แค่2เดือนเองนะครับตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญครับพอดาวพุธเป็นปะเป็นนิดเจอคู่ศัตรูพระองศาเนี่ยมักจะมีอาการอย่างนี้ครับ ลังเลโลเลลวนเลเลือกไม่ถูกไม่รู้จะเอายังไงดีทำให้เสียการใหญ่เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้เราก็ต้องแน่วแน่ตั้งใจมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ถนัดที่สุดในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าทำไปทั่วเลยไม่ใช่ช่วงนี้ต้องทำในเรื่องที่เราถนัดก่อนนะครับอะไรที่ไม่ถนัด อย่าไปทำเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับหรือเดินทางไปไหนมาไหนก็ดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังรอบคอบให้มากที่สุดนะครับหรือไม่ไปไหนในยามวิกาลนะครับไม่งั้นจะมีปัญหาได้หรือเรื่องบางเรื่องเราก็ไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งเข้าไปเกี่ยวถ้ามันไม่ใช่ต้องไปเรียกว่าอย่าไปแส่หาเรื่องนั่นเองนะครับอยู่แค่ในส่วนของเราก่อนเนี่ยเราก็จะอยู่ดีมีสุขนะครับนะยกเว้นว่าเขา assign ให้เราทำเราถึงจะทำแต่ถ้าเขาไม่ assign เราก็อยู่นิ่งๆไว้เดี๋ยวมันก็จะผ่านได้นะครับและที่สำคัญดาวพุธที่เป็นดาวการสื่อสารเจรจาคำพูดครับ เพราะฉะนั้นจะมีพูดผิดชีวิตเปลี่ยน พูดแล้วโอ้โหปากไม่ดีปากมีสี กวนบาทาเนี่ยได้หมดหรือโพสอะไรไม่ดีโพสไม่คิดชีวิตเปลี่ยนเป็นข่าวเช้าโอ้เยอะแยะมากมายนะครับในแบบนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เราก็ต้อง คิดก่อนพูดคิดก่อนโพสนะครับอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วในการโพสในการพูดหรือไม่ต้องพูดเลยช่วงนี้ปิดวาจาเน้นทำไม่เน้นพูดเราก็จะผ่านได้แค่2เดือนเองนะครับ3มีนาถึง7พฤษภาคมครับหลังจากนั้นก็จะผ่านพ้นไปพุธจะไม่เจอราหูเห็นไหมเรื่องแรกฝากตัวเรานะบอกทางแก้เรียบร้อยแล้วนะครับจะได้รอดและจะได้รวยไงนะครับ2ครับดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะคือการงาน เพราะฉะนั้นน่ะงานเราไปเจอคู่ศัตรูแปลว่างานมีสิทธิ์ที่จะต้องมีปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจสอบรอบคอบเราจะได้ไม่โดนนะครับ นะเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบให้ดีในงานเราทำเฉพาะที่เรารับผิดชอบอย่าไปทำอะไรเกินเลยนะครับ นะโดยเฉพาะเรื่องเอกสารสัญญาด้วยนะตรวจสอบให้ดีไม่เซ็นอะไรง่ายๆแหมไม่ก้าวร้าวไม่ใช้อารมณ์ก็คือไม่พูดเยอะแหละเวลาประชุมกันหรือเวลามีอะไรกันเนี่ยนะครับนิ่งสงบสยบทุกอย่างเห็นไหมก็จะผ่านได้หรือจัดโต๊ะทำงานใหม่อันนี้ก็จะช่วยได้นะครับตรงนี้หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือไม่อยู่เป็นเป้านิ่งในเรื่องของการงานถ้าใครทำงานที่ต้องเดินทางอยู่แล้วเนี่ยก็ดีไปจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้านั่งโต๊ะนานๆจะต้องลุกไปเข้าห้องน้ำเที่ยงเนี้ยจะกินข้าวในออฟฟิศก็ไม่ได้ต้องลุกไปข้างนอกเดี๋ยวเข้าห้องน้ำทุกชั่วโมงลุกบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะช่วยได้นะครับนี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งหรือ ทำงานช่วงนี้ผ่านโลกออนไลน์นะครับ ก็จะยิ่งดีหรือทำงานต้องจดต้องบันทึกเป็นคลิปเสียงเป็นวิดีโออะไรไว้มีอะไรจะได้กลับมา replay ตรวจสอบได้ทำอะไรต้องมีหลักฐานชัดเจนถูกต้องตรงไปตรงมาไม่มีหมกเม็ดไม่มีซูเอียไม่มีใต้โต๊ะไม่งั้นจะโดนได้โดนเช็คบิลอะไรแบบนี้นะครับเห็นไหม นี่คือข้อ2ครับเรื่องงานต้องละเอียดในงานเลยนะแล้วเราจะผ่านได้นะครับหรืองานจะต้องมีปัญหาก่อนถึงจะประสบความสำเร็จจะเจอแต่งานแก้ปัญหาแล้วก็ทำใจแล้วก็เตรียมใจแล้วก็พร้อมแก้ปัญหาไปเลยนะโอ้โหบอกเลยเนี่ยถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับคดีความทนายความคนทะเลาะกันให้เราเคลียร์เนี่ยดีมากๆนะใครทำงานทนายความนี่มีเกณฑ์ที่จะโอ้โหช่วงนี้คดีเข้าเยอะงานเยอะเงินเยอะก็ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ได้ทำหรือไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหาต้องรอบคอบแต่ถ้าเป็นงานช่างงาน service เป็นการแก้ปัญหาช่วงนี้แก้ได้เลยจะดีมากนะครับนะนี่คือข้อ2นะ ต่อมาก็ข้อ3ครับนี่ถึงได้บอกนะตรวจสอบเอกสารสัญญาให้ดีพุธอันธพาลวิวาทราหูในช่วงเวลาที่ควรจะตรวจให้มากหรือไม่ควรประมาทเลย27 มีนาถึง15 เมษายนครับแต่ก็ดีหน่อยบางทีเป็นช่วงสงกรานต์ก็ไม่ค่อยได้ทำงานก็จะเบาลงก็ได้นะ เห็นไหมตรวจสอบให้ดีจัดโต๊ะทำงานใหม่เห็นไหมก็จะช่วยได้นะอยู่ทางซ้ายก็ไว้ทางขวานะไม่อยู่เป็นเป้านิ่งตามที่บอกเมาไม่ขับด้วยนะ หรือไม่ไปเที่ยวไม่ไปทำอะไรกลางคืนยามวิกาลอะไรแบบนี้ด้วยนะโอ้โหมันจะโดนได้ง่ายตำรวจจะจับหรือไม่ก็ขับไปเฉี่ยวไปชนทำให้มีปัญหาโอ้โหตามมาอีกเยอะแยะมากมายนะเพราะราหูนี่ดาวเจ้าเรือนอลิไงเห็นไหมตัวเราไปเจอดาวอลิอ่ะแล้วอลิเป็นดาวใหญ่ด้วยอ่ะโอ้โหเพราะฉะนั้นช่วงนี้เบาได้เบานะครับมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยอย่าไปแก้ด้วยตัวเองเช่นทะเลาะกับคนนี้ ก็ไปแก้ไปเคลียร์ไปคุยกันมันไม่ได้คุยเรามันจะตบมันจะตีกันมันจะต่อยกันมันจะใช้อาวุธกันจะโดนยิงอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าเรามีปัญหานู่นแจ้งตำรวจให้คนกลางมาช่วยให้ทนายความช่วยเห็นไหมเราไม่ต้องไปลุยเองเนี่ยเราจะรอดนะครับเห็นไหมนี่คือวิธีรอดแล้วรวยนะ ต่อมาครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกหรือข้อความอะไรแปลกๆอ่ะมักจะมีมาหาเราหนักมากช่วงเวลานี้เพราะนั้นก็อย่าไปกดอย่าไปรับสายนะอะไรที่ไม่มั่นใจเบอร์แปลกๆข้อความแปลกๆรวยทางลัดไม่มีช่วงนี้ต้องเหนื่อยต้องลงทุนแรงกายแรงใจนะครับถึงจะผ่านได้ถึงจะได้ดีมีเงินนะไม่ต้องมาแบบ มีเงินมาให้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีจับสแกนหน้าเฉยเลยเงินหายในบัญชีดาราหูคนมีความรู้การศึกษานะโดนกันเยอะแยะเพราะนั้นเราอย่าไปพลาดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมาฟังช่องอาจารย์เกรทเทวาเชื่อว่าจะรอดนะครับเพราะบอกไปแล้วว่า3 มีนาถึง7 พฤษภานะครับ ข้อสุดท้ายท้ายสุด แน่นอนพุธราหูอยู่ในเรือนปัตตนิคือคนรักคู่ครองหุ้นส่วน เพราะนั้นความรักอย่าเชื่อคนง่ายดินะถ้าเป็นคนโสดอะช่วงนี้มีใครมาโอ้โหมาพูดดีพูดหวานสุดท้ายหลอกเรานะครับ โดนไปกระทำชำเราโดนข่มขืนโดน ฟันแล้วทิ้งวันไนท์สแตนได้หมดเลยนะจังหวะนี้ไม่ใช่อยู่แล้ว นะคนโสดมันต้องอยู่นิ่งๆอย่าไป อะไรมากแค่คุยกันเรียนรู้กันพอนะอย่าเผลอไปออกเดทอย่าเผลอไปอะไรกัน กลางค่ำกลางคืนไม่รอดแน่นะครับนะแล้วโอ้โหพุธอันธพาลวิวาทราหูมันจะทะเลาะตบตีมีปากเสียงอะไรนะได้หมดเลยนะครับ ส่วน คนมีคู่ ก็ระวังมือที่3คนมีโรคหลายใบโป๊ะแตกจับผิดความลับเปิดเผยเพราะนั้นถ้ารู้ตัวสมมติเราเป็นชาวกัน เรามีเนี่ยเราโดนแน่นะครับแต่ถ้าเราไม่มี ก็แฟนก็ดูอีกทีหนึ่งว่ามีหรือเปล่าถ้าไม่มีถ้าเป็นคู่แท้กันจริงมันจะผ่านได้ครับบอกอย่างนี้เลยเพราะนี่เป็นดาวจรนะไม่ใช่พื้นดวงถ้าอยากรู้ก็จริงๆมันต้องดูพื้นดวงด้วยว่ามีดาวอะไรแบบนี้หรือเปล่านะแต่ที่พูดไว้ก็คือเพื่อระมัดระวังไว้ก่อนเตือนไว้ก่อนกันไว้ก่อนนั่นเองนะครับ หรือถ้าแฟนมีจริงๆช่วงนี้แหละเราจะจับได้นะครับเพราะนั้นเราก็เช็คให้ละเอียดนะแล้วก็ประคับประคองเน้นพูดจาดีๆพูดหวานๆนะหรือพากันไปเที่ยวพากันไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศบ้างหรืออ้อนๆไว้ยิ่งดาวแรงมาเรายิ่งต้องอ้อนยิ่งต้อง soft ยิ่งต้อง service บริการยิ่งเอาใจครับมันจะยิ่งอยู่กันได้เรื่องไม่เป็นเรื่องก็อย่าเอามาเป็นเรื่องแล้วเข้าใจที่พูดใช่ไหมครับ แบบเบาได้ก็เบาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ผ่านได้ครับแค่2 เดือนเองครับไม่ใช่2 ปีนะครับนะ แล้วก็ถ้าจะทำบุญทำอะไรดีครับเสริมดวงช่วงนี้หนังสือสวดมนต์ไงสังฆทานยาพัดลมแอร์แสงสว่างพาคู่ไปทำบุญตามที่บอกนะครับตรงนี้นะก็จะปังเฮงร่ำรวยก็จะดีนะอันนี้ก็คือ4ข้อที่อยากจะฝากไว้นะครับนะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังแล้วก็มีการกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อจะได้ข้อมูลเป็นประโยชน์ให้ถึงคนจำนวนมากนะครับแล้วถ้าใครฟังแล้วถูกใจอยากจะดูดวงเจาะลึกกับอาจารย์เกตเทวายินดีครับเพราะว่าที่ดูนี่แค่2ดวงเพราะดูจริงต้องดู10ดวงเดิมและดาวจรอีกนะครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยครับหรือสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ทำตามที่ไลน์บอกค่าครูเพียง799 บาทเพียงเท่านั้นครับได้ดูภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และช่วงนี้อาจารย์เกรทเทวาครับเปิดรับเจ้าภาพครับฝากดวงแผ่นทองพร้อมเครื่องพิธีบวงสรวงบูชาท้าวเวสสุวรรณแบบ VIP ครับเพราะเนื่องจากช่วงนี้ก็เห็นกันอยู่ครับดาวพุธปะทะราหูไม่พอนะครับยังมีดาวอังคารปะทะดาวเสาร์อีกด้วยนะครับจึงขอทำพิธีขอบารมีท่านท้าวเวสสุวรรณให้ประทานพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยประทานทรัพย์สมบัติบันดาลโชคการงานก้าวหน้าหมดหนี้หมดสินขจัดปัดเป่าอุปสรรคพยันอันตรายนะครับการค้าขายปังยอดขายสนั่นแก้ปีชงมีวาสนาได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยมีอำนาจสมหวังในความรักแถมยังป้องกันคุณไสยคุณคนป้องกันภูตผีปีศาจที่จะมาทำร้ายเราได้ด้วยนะครับการเรียนการสอบก็ได้ผลดีเงินทองไหลมาเทมาครับเพราะท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นปางประธานทรัพย์เห็นมือไหมครับเนี่ยมีคำว่ารวยครับเราจะได้รวยกันไงครับตรงนี้ แล้วถ้าอยากจะทำไม่ยากเลยครับ add ไลน์ครับ @เกตเทวา65ครับแล้วก็ทักว่าฝากดวงท้าวเวสครับ แล้วหลังจากนั้นสามารถที่จะบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับอาจารย์ก็จะได้ทำแผ่นทองดวงให้ด้วยนะครับแล้วก็โอนบูชาดวงแผ่นทองมาได้เลยนะครับท้าวเวสสุวรรณ499 บาทเพียงเท่านั้นครับ ถึงเวลาอาจารย์จะทำชุดบวงสรวงให้เลยนะครับมีภาพส่งให้ดูอย่างแน่นอนจุดประทัดดังเฮงรวยครับวันนี้ถึง31มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับใครร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวาก็ขอขอบคุณและขออนุโมทนาบุญนี้ด้วยนะครับและขอให้ทุกท่านรับทรัพย์เฮงเฮงรวยๆครับและพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ